วันนี้พาออกมาเดินเล่นนะ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พามาเดินเล่นนะ อยู่บ้านเบื่อ หิมะยังไม่ละลาย ดูหิมะตรงนู้นก็ดำหมดแล้ว เมื่อวานตกลงมาใหม่ ไอ้ที่ขาวๆน่ะ เดี๋ยวพาเดินดูนะตรงไหนสวยๆจะถ่ายให้ดู ภูเขาหิมะ หิมะละลาย ที่ตามพื้น รถเมล์ที่นี่ยังกับ ผีหลอกเลยรถเมล์ไม่มีคนนั่ง ยิ่งวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะยิ่งไม่มีคนนั่ง อากาศน่าจะอุ่นขึ้นธรรมดาตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำแข็งหน่อยเนาะ โอ้ ไม่รู้ตรงนี้จะเดินได้ป่ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว มาดูอีกทาง ขาวไปหมด คนถ่ายก็หนาว แต่ก็อยากจะถ่ายนะมันสวย ดูดิเห็นป่ะตรงนู้นเขาก็ตักเทลงแม่น้ำ รถเขาก็มาเทลงในแม่น้ำ ตั้งแต่ ไอ้นี่มาเนาะไม่ได้มาเดินทางนี้เลยหลายเดือนละ เพราะ ไม่รู้จะไปไหน ยิ่งหิมะลงยิ่งไม่อยากไปแล้วไอ้นี่ด้วยนะ โรคมันก็ระบาดก็เลยอยู่แต่ในบ้าน ใช่ดู นู่นแดดออกอยู่ทางนู้น ทางนี้ไม่มีแดดละทางข้างหลัง ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละเนาะ หนาว ยาวไปก็ไม่ค่อยมีคนไม่มีคนดูหรอกคลิป ยอดวิวไม่ดีหรอก แต่ว่า ก็อยากจะในเมื่อทำแล้วเนาะ ก็อยากจะทำ แล้วก็อยากจะถ่ายเวลาได้ออกมานอกบ้าน สวยๆก็อยากจะถ่ายให้ดู พื้นนี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ เดินลื่นนะเนี่ย ดีที่ว่า มันไม่ลื่นมาก ถ้าถ้าแดดออกอากาศอุ่นออกมากมันก็จะกลายเป็นแฉะเนื้อเดิน บ้านหลังนี้มองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันตกใส่รั้วตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปซะหน่อย